อ่ะนั่งลงคุยกันก่อนนิดนึง ก่อนที่จะทำอะไรทั้งสิ้น ตอนนี้เราเหลืออยู่เก้าคนนะครับแล้วก็เหลือเวลาอยู่อีกห้าสัปดาห์ในห้าสัปดาห์มันก็จะจะ มีคนออกไปอีก สี่คน โดยที่รอบสุดท้ายรอบชิงก็คงจะเหลือกันห้าคน ซึ่งห้าคนนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าก็ ที่หนึ่งก็จะได้คอนโดมูลค่าประมาณหกล้านบาทดาวถ้าเหมือนเดิมนะก็คิดว่าเหมือนเดิมแหละก็จะได้คอนโด ถ้าใครได้ครูขอไปนอน เล่นหน่อย ที่สองก็จะได้รถยนต์นะที่เคยที่เคยมีมา รถยนต์มูลค่าประมาณประมาณล้านหลักล้านนะครับที่สามก็ได้รถยนต์มูลค่าประมาณ หกเจ็ด แสน ครับที่สี่ก็จะได้ home theater ที่ห้าก็ได้ home theater แล้วก็ได้เงินรางวัล ลดลดลดกันไป ก็ อยู่ให้ได้นะ <laughs> อีกแค่ห้าสัปดาห์คือหลังจากคอนเสิร์ตพรุ่งนี้แล้วเราก็เหลือแค่เดือนเดียวแหละ เดือนเดียวก็รับโจทย์อีกแค่สี่โจทย์แล้วก็มีการออกอีกแค่ อีกแค่ สามครั้งครับไม่ไม่นับพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้หนึ่งครั้งแล้วก็อีกสามใช่ไหมที่เหลือก็จะเหลือไม่ต้องสัปดาห์สัปดาห์ที่สิบเอ็ดก็ก็คือสัปดาห์สุดท้ายที่จะมีคนออกก็จะเหลือห้าคนพอดีแล้วก็ตามประวัติศาสตร์ก็คือส่วนใหญ่เพลงวีคสุดท้ายก็จะเป็นเพลงที่เราเลือกเอง แต่ไม่รู้ปีนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพราะซีซั่นแปดคือซีซั่นแห่งสีสันและคุณภาพมันก็อาจจะมีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็บอกล่วงหน้าไว้ก่อนว่าเลือกเพลงที่แบบว่าเรา เรามั่นใจคือแต่ละคนก็จะมีเหตุผลในการเลือกเพลงไม่เหมือนกันบางคนเขาก็จะเลือกเพลงที่เขารู้สึกอินที่สุดในเวลานั้น เพลงที่เขาอยากขอบคุณแฟนคลับอยากขอบคุณคุณครูอยากขอบคุณอะไรแต่ว่าไม่ใช่เป็นเพลงที่เขาถนัดหรือว่าร้องบ่อยที่สุดอะไรเงี้ยบางคนก็จะเลือก เลือกความหลากเช่นสมมติสองเพลงบางคนก็เลือกลูกทุ่งเพลงหนึ่งสากลเพลงหนึ่งอย่างอย่างแอน af8 อย่างเงี้ยก็คือมันคนละอย่างเลยแต่เขาก็สามารถเลือกที่จะโชว์ว่าฉันทำได้ทุกอย่างแม้ว่ามันจะคนละแนวคนละ คนละขั้วกันเลยเงี้ยร้องลูกทุ่งก็โอ้โหขยี้ใจเหลือเกิน ร้องเพลงสากลก็โอ้โหได้โชว์เทคนิคโชว์พลัง power มากเหลือเกินอะไรเงี้ย บางคนก็เลือกเลือกไปแล้วพอเอาเข้าจริงก็รู้สึกว่าโอ้โหมันยากจังไม่น่าเลือกเลยคือเลือกเพลงที่ตัวเองคิดว่าแบบเออมันน่าจะส่งท้ายได้สวยๆอะไรเงี้ยแต่บางทีก็ คุมไม่อยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็ลองคิดๆกันไว้คร่าวๆก่อนว่าสำหรับสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายอ่ะถ้าสมมติว่าเขาให้เราเลือกเพลงสองเพลงเราจะเลือกเพลงอะไร นะแล้วก็ มันอาจจะมีเวลาให้ได้แบบพูดนำเข้าเพลงพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะบ่งบอกไหวพริบบอกกึ๋นของเราเหมือนกันในการที่จะสื่อสารกับผู้ชมอย่างที่คุณครูคุณครูหลายท่านเคยเล่าให้ฟังว่าหลายคนก็คือร้องดีอย่างเดียวพอพูดมาปุ๊บคนดูแทบจะเดินไปฉี่เลย ไม่อยากคือมันไม่สนุกมันพูดแล้วมันก็ไม่ work มันแป๊กมันอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ความเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละไม่ต้องพยายามไปเป็นคนอื่นที่แบบอะไรมากมายเพียงแต่ว่าเราจะรู้ว่าเราจะสื่อสารอะไรจะบอกอะไรเขานะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า อยู่มาได้ถึงสัปดาห์ที่ เท่าไหร่ละ แปดเออไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเราก็ผ่านพ้นกันมาได้ทุกข์ด้วยกันสุขด้วยกันหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันมาเยอะแยะแล้วก็แฟนคลับก็คงจะหมดตังค์กันมาแยะแล้วรวมไปถึงครอบครัวของเราด้วย <laughs> ก็คือคุณพ่อคุณแม่ทุกๆทุกๆคนเนี่ยเขาก็เขาก็ อยากทำหน้าที่พ่อแม่ที่พอจะส่งเสริมลูกให้ไปถึงฝันที่ลูกตั้งใจที่ลูกรักมากที่สุดแหละ เนาะก็ทุกคนครูเชื่อว่าทุกคนทุกครอบครัวก็ทำดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วล่ะ รวมไปถึงแฟนคลับของเราด้วยอะไรเงี้ยก็ ใครจะออกใครอะไรมันมันอยู่ตรงนั้นละมันอยู่ตรงที่ว่ากระสุนเขาหมดกันหรือยัง <laughs> ใครเขายาวกว่ากัน ใครสายป่านยาวกว่ากันก็อาจจะได้เปรียบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เพิ่งมาดูเพิ่งมาเห็น เพิ่งมาดูเพราะว่าตอนแรกๆมันเปิดมาจากยี่สิบสี่คนใช่ไหมมันเยอะมากไงไม่รู้จะเชียร์ใคร บางทีจะเชียร์ปุ๊บเอาออกไปซะแล้วก็ต้องมาดูที่เหลืออยู่ว่าเออใครพอที่จะแบบ ให้เราสนับสนุนส่งเสริมกันได้บ้างเขาก็อยากเห็นเวลาคนที่มันน้อยลงน้อยลงมันจะชัดเจนขึ้นมันจะรู้จักนิสัยมันจะรู้จัก สัน สันขวาน <laughs> มากขึ้นว่าใครเป็นคนยังไงใครตั้งใจใครขี้เกียจใครสู้ใครท้อใครอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอีกตรงเนี้ยมาอีกก้อนหนึ่งที่เขาจะมาดูหนึ่งก็คือดูในบ้านว่าคุณนิสัยเป็นไงกับสองคือดูความสามารถใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของนิสัยกับเรื่องความสามารถว่าเขาจะชอบอะไรแบบไหนถ้าดูความสามารถเขาก็ดูวันคอนเสิร์ตวันเดียวแหละแล้วเขาก็จะ อ่ะจะโหวตให้ใครดีอะไรเงี้ยส่วนพวกที่ดูนิสัยก็เขาก็คงจะดูยี่สิบสี่ชั่วโมงดูทุกๆวันไปแต่มันก็จะมีบางกลุ่มที่เขาไม่ว่าเราจะทำไม่ดีหรือร้องไม่ดีรักซะแล้วก็โหวตให้หมดให้โอกาสอะไรเงี้ยอยากให้เราได้เรียนรู้ต่ออยากให้เรา ปรับปรุงแก้ไขในข้อบกพร่องของเราเพื่อที่เราออกไปเป็นศิลปินที่ดี นะก็ต้องก็ต้องเดี๋ยวเรา ก็คงจะได้ขอบคุณ บรรดา ผู้ให้การอุปถัมภ์ค่าเล่าเรียนในบ้าน af8 ต่อไปในอนาคตเราก็ต้องมีความกตัญญูรู้คุณหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งแฟนคลับทั้งทางรายการทั้งครูครูอะไรต่างๆทุกคนเขาก็ตั้งใจอยากให้เราดีที่สุดได้รับอะไรในสิ่งที่ดีที่สุด พยายามคิดนู่นคิดนี่มาทำอะไรให้เราสนุกสนานตื่นเต้นอ่ะอันแรก เดี๋ยวครูจะให้เราหามุมส่วนตัวแล้วก็นอน อย่างสบาย แล้วครูจะเปิดเพลงให้ฟัง ที่เปิดเพลงให้ฟังเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นอยู่กับเพลงอยู่กับเสียงดนตรีอยู่กับทำนองจังหวะ เครื่องดนตรีอะไรต่างๆแล้วเห็นภาพอะไร ฟังเพลงนี้ เห็นภาพอะไร ไม่เอาเป็นความรู้สึกความรู้สึกก็คือเช่นฟังแล้วรู้สึกเหงาแต่คึกคักหรืออะไรไม่เอา เหงาแต่คึกคัก คือเหมือนอยู่บ้านคนเดียวแล้วเปิดเพลงเต้นอะไรเงี้ยก็เหงาแต่ก็พอเพลงมันก็คึกคักหรืออะไรเงี้ยไอ้แบบเนี้ยไม่เอาความรู้สึกไม่เอาเพราะมันจับต้องไม่ได้มันมองไม่เห็น เรามองไม่ค่อยเห็นความรู้สึกเราเอาที่มันเป็นรูปธรรมเป็นภาพเลย เช่นเห็นแมวกำลังวิ่งเห็นก้อนเมฆเห็น ปลาที่มันว่ายอยู่ใต้ทะเลอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นภาพนะเป็นภาพที่เราเห็นได้จับต้องได้อะไรเงี้ย ซึ่งครูคิดว่าแต่ละคนก็คงจะ ไม่เหมือนกันเพราะแต่ละคนก็มีประสบการณ์ไม่เหมือนกันทีเนี้ย มันก็คงจะต้องฟังเพลงปุ๊บแล้วคุณก็ต้องใช้จินตนาการนั่นแหละว่าคุณเห็นภาพอะไร จินตนาการจริงมันก็เกิดจากประสบการณ์นะ ใช่ไหมเราไม่สามารถคิดอะไรที่เราไม่เคยเห็นได้หรอกถูกต้องปะ บางทีเราไม่เคยออกไปในอวกาศ แต่เราเคยดูการ์ตูนหรือเราเคยดูหนังว่าเวลายานอวกาศวิ่งผ่านดาววูบวูบวูบไปมันเป็นยังไงแต่ตัวเรามันก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่เคยดูหนังแล้วบอกว่าอวกาศเป็นยังไงเราจะนึกออกไหม ก็ไม่ออกส่วนใหญ่เราก็จะเห็นภาพที่เราเคยจำเคยเห็นแล้วเป็นประสบการณ์เช่นดูจากสารคดีดูจากหนังดูจากการ์ตูนเห็นภาพในหนังสือ หรือภาพที่เราเคยไปเห็นมาด้วยตัวเองเวลาเราไปท่องเที่ยวเวลาเราไปต่างประเทศเวลาเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรเงี้ยมันก็จะเก็บเข้ามาในคลังสมองของเราแล้วเราก็ สามารถจินตนาการดึงภาพนั้นกลับมาได้ โอเคแยกย้ายกันไปเลยห้ามหลับนะถ้าหลับครูกระทืบซ้ำ <laughs> นอนหงาย ยังไม่ต้องห่วงกับการเขียนครูจะเปิดให้ฟังจนเสร็จเรียบร้อย นะแล้วพอครูปิดปุ๊บแล้วแต่ละคนค่อยลุกขึ้นมาเขียน นะครับยังไม่ต้องแบบฟังไปแล้วพยายามหลับตาแต่เขียนไปครูอยากให้นอนสบายๆเอาแขนไว้ข้างลำ